สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Shop Chim CHill by Aorair ค่ะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่ร้าน Banoffee Coffee สาขาหน้ามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ อยากรู้แล้วสิคะว่าวันนี้มีเมนูเด็ดอะไร เดี๋ยวตาม Aorair ไปข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีครับ
ย วันนี้นะคะเราก็มาพบกับมามิสเต้ยค่ะ เจ้าของร้าน Banoffee Coffee ของเราเองค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่เต้ยคะร้านน่ารักมากเลย พี่เต้ยมีแนวคิดยังไงบ้างคะที่มาทำร้านที่ตรงเนี้ยค่ะ
ก็พอดีเป็นย่านวัยรุ่นครับก็เลย
ค่ะ
มาเปิดแล้วสนุกขายดีก็เลยชอบมาเปิดแถวนี้ก็เลยมาเปิดครับผม
ค่ะ
ครับ
ในร้านเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะพี่เต้ยเมื่อกี้อ้อแอบเห็นว่ามีเค้กอยู่ในตู้ด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ น่าทานมากเลย
ครับผม
พี่เต้ยมีเมนูแนะนำที่เป็นเค้กอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้จะทำ Banoffee พายครับก็เหมือนชื่อร้าน เลยครับก็ขายดีครับตอนนี้ครับ
อืมค่ะ แล้ว Banoffee พายเนี่ยเขาทำมาจากอะไรบ้างคะพี่เต้ย
มีก็มีกล้วยหอมแล้วก็โอริโอครับหลักๆแล้วก็มีคาราเมลแล้วก็ครีมครับผม
งั้นวันนี้อ้อขอเป็นลูกมือพี่เต้ยได้ไหม
ครับ ได้ครับไปเดี๋ยวเราไปทำกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
เริ่มเลยค่ะ
ครับผม
เริ่มจากส่วนผสมเลยนะคะ
นะครับ เริ่มจากขั้นแรกโอริโอ
ค่ะ
ครับผมเป็นโอริโอแล้วก็
เนย
เนยครับผม
ค่ะ
เนย
น้ำตาลทรายแดงค่ะค่ะ
น้ำตาลอ้อย ครับผม
นมข้นหวานค่ะ วิปปิ้งครีมอันนี้อ้อชอบมากเลย เจลาติน
ส่วนผสมทั้งหมดนี้คือถ้าทำออกมาเสร็จมันก็จะเป็นคาราเมลแบบนี้นะครับ
เป็นแบบนี้
นี่ครับ
ค่ะ
กล้วยหอมครับ
กล้วยหอม อ๋อ Banoffee นี่คือ
บานาน่ากับ
banana บวก
ทอฟฟี่
อ่า
ขั้นแรกก็คือโอริโอเทกันไปเลยครับ
เทไปเลยทั้งหมดเลยเหรอคะพี่
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ วัดมาแล้วครับ เสร็จแล้วก็อันนี้เราก็ไปละลายเนยนะครับ
อันนี้เป็นโอริโอที่เป็นส่วนผสมของฐานของพายนะคะ จะใช้โอริโอเนี่ยเป็นฐานนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงอะไรเดี๋ยวก็เป็นขั้นตอนต่อไป พี่เต้ยนี่ทำขนมมานานมากแล้วนะคะ ก็มีประสบการณ์ในการทำแบบมืออาชีพเลยค่ะ อ้อชิมแล้วในร้านเนี่ยเด็ดมากค่ะ เดี๋ยว
โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ ใส่เนยเข้าไปเลยครับ โอเคครับได้แล้วครับแล้วก็เทใส่ถาดเลยครับ
โอเค ได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้
ครับผม
แบบนี้
ครับผม
เราเทใส่ถาดเลย
ครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะทำ
มีแบบเคล็ดลับอะไรที่แบบทีเด็ดอะไรไหมคะ ค่ะ
ก็คาราเมลอะครับก็ส่วนมากจะไม่ไม่เหมือนของคนอื่นนะครับเพราะของคนอื่นเขาจะใช้
อ๋อ
นมข้นหวานตุ๋นนานๆถ้าเป็นสูตรจริงๆของต่างประเทศนะครับอันนี้เอามาประยุกต์เอาเองตามสไตล์
ค่ะ อ๋อ
กว่าจะคิดได้ก็ ดู YouTube เยอะ
อ๋อ
อาจารย์ครับจาก YouTube
โอ้โห ไม่ได้ไปเรียนไหนมาเลยเหรอคะพี่
ไม่ได้เรียนครับไม่เคยเรียนครับ
อืม โอเคยังคะ
โอเคครับ แล้วก็เอาไปแช่เย็นก่อนครับ
ไปแช่เย็น
ครับผม
ตึ้งดึงค่ะ อ่ะตอนนี้เรา
ครับอันนี้เราก็เรียงกล้วยครับผม
เรียงกล้วย
ก็เรียงแค่นี้เองครับง่าย
ค่ะ
ๆนี่ครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วก็แช่เย็นต่อ
โชว์หน่อย
ครับผม
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแช่เย็นต่อ
ครับแล้วก็มาราดคาราเมลเป็นขั้นตอนอันนี้ต่อไปครับผมเสร็จแล้ว
ค่ะ
ราดคาราเมลไปเลย
ราดคาราเมล
นี่ ครับโอเคนะครับเสร็จแล้วก็แช่เย็นข้างนอกครับเชิญเลยครับ
โอเคไหมคะ อันนี้แช่เย็นนะคะ
แช่แข็งครับแช่ช่องฟรีซครับผม
แช่แข็งแช่แข็งช่องฟรีซ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีครีม
ตีครีม
ครับ
ค่ะ
ตีครีม แล้วเราก็ตีอย่างนี้ครับแต่ปกติมันจะ มีเครื่องครับ
ค่ะ
แต่ก็คือ
ไหนดูสิคะ
เพื่อให้มันมีคุณค่าทางจิตใจเราก็ตีด้วยมือครับตีด้วยมือ
อ๋อ พอเสร็จแล้วเราทำไงอีกคะพี่
ก็เสร็จแล้วก็ราดครีมไปแล้วก็แช่เย็นประมาณสักสามสี่ชั่วโมงครับแล้วก็ตัด
แน
นี่ครั่บมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นแบบนี้เลย
แล้วก็โรยโกโก้แล้วก็ เสร็จ
ดูหน้าตาของ Banoffee นะคะ เป็นแบบนี้ ค่ะ เมื่อเราได้ขนมเค้กหน้าตาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมีเครื่องดื่มใช่ไหมคะพี่เต้ย
ใช่ครับก็เป็นเครื่องดื่มที่ทานคู่กับ Banoffee พายก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นคาราเมลลาเต้
ค่ะ
ก็เป็นในใน Banoffee ก็มีส่วนผสมของคาราเมลเราก็ทำเป็นคาราเมลลาเต้
ได้เลยค่ะ
ทาน
แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่เป็นเขียนเป็นรูปๆอะค่ะ
เป็นลาเต้อาร์ตอะครับก็
อ๋อ ลาเต้อาร์ต
ครับผม
พี่เต้ยทำลายอะไรได้บ้างคะ
มีลายหมูลายไก่อ่ะเดี๋ยว ใส่คาราเมลเลยก็ได้ครับเนี่ยครับ
ใส่คาราเมล
ครับผม กดหนึ่งหนึ่งครั้งครับกดกดเลยครับ
อันนี้ใช่ไหมคะพี่
นั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับพอแล้วครับ
แค่นี้
เดี๋ยวครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ
อันนี้คือ
steam นม
อันนี้คือคาราเมลนะคะ ที่เรากดมาจากตรงที่ปั๊มปั๊มเมื่อกี้
นะครับเดี๋ยวผม
วางตรงนี้ก่อน
ครับผม
ตอนนี้พี่เต้ยกำลังทำอะไรอยู่คะ
เดี๋ยวผมจะ steam นมครับ
ครีมนม
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ดูลาเต้อาร์ตกันนะคะสวย
เอางี้ดีกว่าครับน้องอยากได้ลายไหนเดี๋ยวผมเทให้ลายนั้นเลยครับ
ๆน้องอ้อเหรอคะ ตอนนี้น้องอ้ออยากได้ หัวใจก็ได้ค่ะพี่
อ๋อได้ครับผม
ดีไหมคะ เราจะได้เทหัวใจใส่กาแฟอะไรอย่างนี้ เลิศมาก <laughs> เอาลายที่มันเก๋ๆอ่ะ หัวใจนี่สองชั้นได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่มี ครับผมเดี๋ยวผมขอแก้วหน่อยครับ
ถ้าสองชั้นนี่เขาจะว่าอ้อหลายใจไหมอ่ะ
นะครับ ไม่หรอกครับ
นี่ทำอะไรคะพี่เดช
ทำช็อตครับ
ช็อตกาแฟ
ครับผม
ดูพี่เต้ยเขาแบบตั้งใจมากเลยนะคะ กาแฟต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอานะครับเทนะครับ ก็ง่ายๆครับ
นี่ตอนนี้พี่เต้ยกำลัง เทนมที่ตีแล้วนะคะ ใส่แก้ว ที่จะเป็นหัวใจเล็กๆนะคะ
ครับเดี๋ยวจะเอาหัวใจโตๆเหมือนตัวผม
อยู่ในนี้ ค่ะ
ครับผม
อันนี้หัวใจเล็กๆของพี่เต้ย บาริสเต้ยของเรา พี่เต้ยคะ
ครับ
ทำหัวใจหล่นบ่อยไหมคะอยู่แถวนี้ เอาให้หนูคาราเมลอีกไหมคะ
เป็น hazelnut แล้วกันครับ
เฮเซลนัท
ครับผม
อ๋อโอเค
อ่าเราเปลี่ยนเป็น hazelnut เปลี่ยนรสชาติครับโอเคครับ
เป็น
นะครับ
เฮเซลนัทอะไรนะคะพี่
hazelnut ลาเต้ครับเอาอะไรเราดีครับ
เอาลายที่เด็ดๆค่ะพี่
ใบไม้
ใบไม้ได้
หรือเขาเรียกทีอีกอย่างคือโรเซตต้าครับ
อะไรนะคะพี่
โรเซตต้า
โรเซตตา ชื่อแต่ละอย่างนี่ยากเนาะตั้งแต่ชื่อร้าน
หกครับ
โอ้โอ้โอ้หกค่ะ
มือสั่นครับอยู่ใกล้
มือสั่น
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้เอาแล้วมือสั่นจริงๆด้วย
พิธีกรแล้วมือสั่นนะครับ
นี่เป็นรูปใบไม
รูปใบไม้ครั้บแต่ ก็จากเครื่องเล็กครับก็ทำ
ใบไม้เก๋ๆนะคะ
ครับผม
ก็ทำกันง่ายๆค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจก็ทำกันง่ายๆ
ทำง่ายๆครับผม ครับผม
เทคนิคในการเทเนี่ยมันเป็นยังไงคะพี่
ก็อยู่ที่เรา steam นมดีไม่ดีครับแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ลองชิมดูครับ
งั้นเดี๋ยวชิมเลยเนาะ
ครับนี่เป็น hazelnut ลาเต้
ชิม เฮเซลนัทนะคะต้องคนไหมคะ
ไม่ไม่ต้องครับดื่มเลยครับ
ไม่ต้องนะดื่ม
ครับดื่มดื่มนะครับ
ดื่มเลยนะ อืม อืม
เป็นไงครับ
หอมค่ะหอมมากเลย
กาแฟ คั่วเองครับ
กาแฟคั่วเองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับของเชียงรายนี่แหละครับ
งั้นเดี๋ยวขอชิมชิมกับเค้กนะคะ
ครับผม
ชิ้นนี้
ครับผม
ไม่ต้องอิจฉาอ้อนะคะวันนี้กินของอร่อย อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะเข้ากันสุดๆ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มีสองเมนูก็คือบาร์ Coffee บาร์นอฟฟี่ค่ะแล้วก็
ครับ Banoffee ครับผมแล้วก็เป็น
เป็นคาราเมล
ลาเต้คาราเมลลาเต้กับ hazelnut ลาเต้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีอะไรที่อร่อยอร่อยอีกเดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่เต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณพี่เต้มากเลยค่ะที่มาให้อ้อเป็นลูกมือแล้วก็ให้ความรู้อีกเยอะแยะเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทานร้านที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับพี่มาเป็นประจำครับ
ค่ะแล้วชอบอะไรที่ร้านนี้คะ
ก็คงเป็นเค้กอะครับ
ค่ะเค้กอะไรที่ชอบที่สุดเอ่ย
ก็ Banoffee ครับพี่รู้สึกว่ารสชาติมันอร่อยดี
ค่ะ
มันแปลกกว่าที่อื่นนะครับ
แล้ว อืมค่ะ
อืม ครับ
ชอบไหมคะแล้วรสชาติเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้ว่าพี่แต่ผมชอบคาราเมลอ่ะ
ชอบคาราเมล
ใช่มันรู้สึกว่ากินแล้วมัน ชุ่มคอดีอะครับ
แล้ว Banoffee นี่นะคะหากินได้ที่เดียวในเชียงรายด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าที่มีที่นี่ที่ขายที่เดียว <laughs> พี่
กินแล้วเหมือนได้กลับ
ที่อื่นก็ไม่มีครับ
กินแล้วเหมือนได้กลับบ้านเกิดไหมคะ
<laughs> โหสุดยอดพี่
ขอสามคำค่ะสำหรับร้านนี้ค่ะ
Banoffee ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับ Shop Chim CHill by Aorair วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะในเทปต่อไปเราจะไปร้านไหนติดตามกันได้เลยค่ะบ๊ายบาย
Call me anytime you want.